สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับช่อง JoyVerylucky นะคะ วันนี้จอยจะมาแนะนำนะคะวิธีการทำภาพหน้าปกของ นะคะ YouTube ช่อง YouTube ของเรานะคะ ในเวอร์ชันในแบบ พี ซี นะคะ หลังจากที่เคยทำตัวอย่างมาแล้วในรูปแบบในมือถือนะคะ อันนี้เราจะลองมาทำในรูปแบบของ พี ซี นะคะ หน้าปกก็คือแบบนี้นะคะ เวลาเราเปิดมานะคะ คลิปไหนมันน่าสนใจแล้วมันก็อยู่ที่หน้าปกด้วยเนาะนะคะ วันนี้ก็ใช้ง่ายๆนะคะ โดยใช้โปรแกรม Canva นะคะ ก็เป็นการทำผ่านหน้าเว็บนะคะ สามารถพิมพ์ search หาคำว่า canva.com แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพอเข้ามาเนี่ย เขาก็จะให้เราเริ่มต้นการใช้งานนะคะ เราสามารถสมัครใช้งานโดยใช้ Google Account หรือว่าใช้ Facebook ก็ได้ ในที่นี้จะใช้ Google Account นะคะ ก็ คลิกนะสมัคร นี่นะคะ เขาก็จะให้เลือกบัญชี Google นะคะ ที่เราใช้อยู่ ก็คลิกเลือกไปเลย แบบนี้ นี่นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถ้าเราต้องการสร้างงานออกแบบเอง เราก็มาคลิกตรงนี้นะคะ คือเรารู้ขนาดอาจจะขนาดที่กำหนดเองนะคะ นี่นะ ถ้ารู้ขนาดเราสามารถกำหนดขนาดเองหรือนะคะ เราก็เลือกว่าเราจะทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ มีสำหรับนะคะอินโฟกราฟิกก็มีนะเลือกนะคะ เยอะแยะเลยนะคะ ภาพขนาดย่อของ YouTube นะคะ นี่ค่ะ นะคะ เราก็เลือกรูปภาพนะคะ ที่เราชอบ นะนำมาทำ สมมติว่าคลิกเลือกอันนี้ ตึ้งนะคะ นี่นะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะนะคะ นี่ก็ตัวหนังสือค่ะ เราก็สามารถแก้ไขได้นะคะสมมติของจอยหัวข้อวันนี้นะคะ จอยทำ คลิปตัดต่อเนาะ Activate นะคะ Windows สิบ นี่นะคะ อุ๊ย เราไม่ชอบฟอนต์นี้ เราเปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้นะคะ เราก็มาเลือกตัวอย่างฟอนต์ด้านข้างนี้นะคะ อันนี้คือฟรีหมดทุกอย่างเลย นะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่ขึ้นรูปมงกุฎสีเหลืองๆ แสดงว่าอันนั้นอะ คือนะคะ จะเป็นแบบเสียตังค์นะคะ ถ้าเราอยากใช้แบบ Advanced Advanced เนาะ เราก็ใช้แบบเสียตังค์ แต่ว่า ถ้าแบบเออลองใช้ดูนะคะ เราก็ใช้แบบธรรมดาอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็เลือกฟอนต์ที่เราแบบชอบ เราได้เห็นแล้ว อุ้ย เราสวยจังเลย เราอยากได้ฟอนต์นี้ เราก็ เลือกมาได้เลยนะคะ ขนาดเราก็นะคะ เพิ่มลดได้นะคะ อันนี้ก็ขยับได้ นี่นะคะ สามารถจัดคำ ให้อยู่กึ่งกลางก็ได้อย่างนี้ เปลี่ยนภาษาแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้เราสามารถสร้างใหม่ได้นะคะ หรือว่าเนี่ยในนี้เราจะขนาดไม่เท่ากันก็ได้นะคะ อาจจะลดขนาดลงอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็จัดกึ่งกลาง ไปละ ทีนี้เรารู้สึกว่าทำไมมันติดกันจังเลย เราอยากขยายนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ความสูงของบรรทัดนะคะ ถ้าเราใช้แบบใช้ใน พี ซี เนี่ยจะง่ายกว่านะคะ จะสะดวกกว่าตรงที่ว่ามันเห็นอะไรเยอะเนาะ อ่า ทีนี้ background เราก็สามารถเพิ่มได้นะคะ นี่เดี๋ยวก็มาเลือกพื้นหลัง เราไม่เอาอันเนี้ย เราเปลี่ยนเป็นพื้นหลังได้ไหม เปลี่ยนได้นะคะ นี่เขาก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกเยอะแยะเลย ก็ลองเลือกไอ้ที่มัน มันบอกว่าฟรีนะคะทุกคน เออ ไอ้ที่เขาบอกว่าฟรีเนี่ยก็จะใช้ง่าย อ่ะ เนี่ยนะคะ ตัวหนังสือก็จะมีเอฟเฟกต์ของเขานะคะ อย่างเนี้ยเราอยากได้แบบมีเงา มีแสงอย่างเงี้ย ก็สามารถปรับได้เนี่ยนะคะ เขาก็มีถือว่ามีลูกเล่นเยอะเลยทีเดียวนะคะ เนี่ยเราก็มาปรับ ปรับแต่งได้นะคะ สมมติว่าเราไม่เอาสีเนี้ย เราจะเปลี่ยนสีใหม่ นี่ก็ทำได้นะคะ อุ้ยทำแล้วมัน นี่นะคะ อยากเปลี่ยนสีนะคะ ก็เปลี่ยนได้ นี่ เนี่ยนะคะ ก็ลอง ลองมาเลือกดูนะคะ ว่าแบบไหนสวย ก็เลือกใช้ดูละกันค่ะ เอาแบบนี้ เห็นไหมนะคะ มันรูปแบบมันเยอะนะคะ แล้วก็เนี่ยใส่องค์ประกอบใส่วัตถุได้ เนี่ยมีทั้งเป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ แล้วก็ เอ๊ะ เอาคำว่าของแท้ เอาเครื่องหมายเช็คถูกละกันนะคะ ก็ค้นหารูปภาพ นี่มันก็จะมีทั้งฟรีแล้วก็ไม่ฟรีนะคะ เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยฟรี นะคะ ถ้าเป็นแบบนี้คือแบบนะคะ เสียตังค์เนาะ นี่เห็นไหมคะ ฟรี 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 นี่ไงนะคะ เห็นไหมคะ นี่จะก็เอารูป Windows รูปหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบนี้มาใส่นะคะ เปลี่ยนสีได้ด้วยเนาะ นะคะ สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะ มันเจ๋งอย่างนี้นี่เองนะคะ นะคะ สีน้ำเงินเข้ม ไม่เอาสีฟ้าจะเอาสีเทาได้ ได้เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าอยาก back กลับก็กด back แค่นี้นะคะ เครื่องหมายติ๊กถูก เปลี่ยนเป็นสีเขียวก็ได้เห็นไหมคะ เปลี่ยนได้ตามใจฉันนะคะ อ่ะ สมมติว่าเอาแบบนี้สีเขียวแล้วกัน เอาแบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย ก็ใส่รูปแบบได้ หรือว่าข้อความเราอยากจะต้องการเพิ่มข้อความเนาะ เราก็มาเลือกตัวนี้ นะคะว่ามุมมองมันจะสวยงามแล้วก็เห็นได้เยอะกว่านะคะ อันนี้ใส่ชื่อช่องไปก่อนนะคะ เนี่ยเขาคลิกเลือก คลิกครั้งเดียวนะคะ เขาก็จะมาโผล่ตรงนี้เลยนะคะ จอยก็จะใส่ชื่อช่องเข้าไปนะคะ อืม อันนี้เราก็ย่อได้ ขยายได้นะคะ ฟอนต์ใหญ่ไป ลดขนาดหน่อยนึง นี่ก็เล็กไปนะ อ่ะ สามสิบกว่าแบบนี้ แล้วก็ฟอนต์เรามาเปลี่ยนทีหลังได้นะคะทุกคน นี่นะคะ สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ ตัวบางๆนิดนึง นี่นะคะ พอได้แล้วก็เครื่องหมายตัวนี้ก็เอาไว้ลาก เอ๊ะ อะไรคนบอก เอ๊ะ มันไม่ค่อยชัดหรืออะไรเลย เราอาจจะหาภาพที่เกี่ยวข้องนะคะ เอามาใส่เพิ่มเติมก็ได้นะคะ ภาพถ่ายอย่างเงี้ยนะคะ สมมติว่าเลือกเข้ามาคอมพิวเตอร์นะคะ นะคะ ฟรีค่ะ ฟรี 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 เอาหน้าจอคอมมาใส่แบบนี้ก็ได้นะ อันนี้เป็นโปรนะคะ ต้องสังเกตดูดีๆนะ อ่ะ สมมติว่าจะเอารูปนี้มาใส่ นี่เราก็สามารถย่อขยายแล้วก็ นี่นะคะ เอาไปไว้ข้างหลังนะคะ เราสามารถเอาไปจัดไว้ข้างหลังได้ นี่ นี่ไงนะคะ อันนี้เราอาจจะย่อลงอีกนิดนึง เอามา Activate Windows ล่ะ นี่ค่ะ นะคะ ย่อขยาย รูปนะคะ เราก็สามารถ เราจะซูมแค่จอคอมนะคะ จอโน้ตบุ๊ก แล้วก็ แค่นี้ก็ได้ ขนาดเราเอาแค่นี้ นะคะ คลิกที่ว่าง เจ๋งนะคะ